สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง หัวใจสำคัญนะครับ อันนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับ หัวใจสำคัญ ของมีดนะครับ ก็คือ มันจะต้องสามารถ ใช้แรงในการ control เนี่ยน้อยที่สุดนะครับ ใช้แรงในการควบคุมมีดเนี่ยน้อยที่สุด นี่คือหัวใจหลักสำคัญของมีด ที่มีมาแต่โบราณนะครับ ทีนี้เราจะทดสอบ ว่ามีดเล่มไหนมีคุณสมบัติ ครอบคลุมหรือไม่นะครับ ก็โดยการนำมีดมาถากนะครับนำมีดมาถากไม่ใช่เป็นไม่ใช่เป็นการฟันนะครับ ไม่ใช่เป็นการฟัน เพราะว่าการฟันนั้น มันไม่ระบุชัดเจนนอกจากกรณีที่จะฟันแบบให้เป็นตรงๆเท่านั้นนะครับ ถ้าสมมติเป็นงานหยาบเนี่ยนะครับ จะไม่ใช่การทดสอบ แบบ คุณสมบัติที่แท้จริงนะครับ คุณสมบัติที่แท้จริงของมีดก็คือจะต้องทดสอบด้วยการถากนะครับ ถากแบบมีทิศทางนะครับ ก็คือ ง่ายๆก็คือเรานำไม้มาขีดเส้นนะครับ นำไม้มาขีดเส้น แล้วเราก็มีมีด หลายๆเล่มนะครับ ลองมาเปรียบเทียบกันหลายๆเล่มนะครับ ว่า เวลาที่เราถากไม้แล้วให้มันไปในทิศทางที่เป็นเส้นเนี่ย ดูว่า มีดเล่มไหน control ได้ง่ายกว่า มีดเล่มไหน control ได้ยากนะครับ วิธีการก็คือนะครับ วิธีการก็คือ การถากให้มัน ไปตามเส้นนั่นแหละนะครับ ก็คือ ควบคุมให้มีดนะครับ ควบคุมให้คมมีดนะครับ ไปตามเส้นนะครับ ก็คือสมมุติว่าผมจะใช้ตัวนี้เป็นชิ้นงานนะครับ สมมติว่าผมจะใช้ตัวนี้เป็นชิ้นงาน และทีนี้การถากเนี่ย ผมจะต้องถากให้เหลือเส้นนิดนึงนะครับ สมมุติว่า แนวที่ผมจะถากเนี่ยนะครับ สมมติว่าแนวที่ผมจะถากเนี่ยนะครับ ผมจะต้องเหลือเส้นไว้นิดนึงนะครับ เหลือเส้นไว้นิดนึง ผมก็จะถากไปนะครับ ผมก็จะถากไปประมาณนี้ นะครับ ผมก็จะเหลือเส้นไว้นิดนึง เห็นไหมครับ นี่คือ นี่คือการทดสอบนะครับ การทดสอบว่ามีดเราเนี่ย สามารถทำงานได้ครอบคลุมงานทั้งหมดได้หรือไม่นะครับ ก็คือ ทดสอบด้วยวิธีนี้นะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าไม้เริ่มหนาขึ้นเนี่ยครับ สมมติว่าไม้เริ่มหนาขึ้น เราก็จะต้อง control มีดด้วยกำลังที่เพิ่มขึ้นนะครับ ไม้เริ่มหนาขึ้นนะครับ ไม้เริ่มหนาเริ่มเหนียวนะครับ เราก็จะต้อง control มีด ใช้แรงในการ control มีดเนี่ยเยอะขึ้นนะครับ เราก็จะทราบว่า พอไม้เริ่มหนาขึ้นเนี่ยมีดเล่มไหนมีคุณสมบัติ การควบคุมที่ง่ายการควบคุมที่ยากนะครับมันก็จะแสดง มันก็จะแสดงออกมานะครับตอน ตอนที่ไม้เนี่ยมันเริ่มหนานะครับเริ่มหนาแล้วก็เริ่ม เกณฑ์ไม้เนี่ยเริ่มจะ ไม่ตรงกันนะครับ นะครับนี่คือเส้นที่สองเริ่มหนาขึ้นนะครับ นี่คือเส้นที่สองเริ่มหนาขึ้นเหมือนกันครับเส้นที่สามเส้นที่สี่ก็เหมือนกันนะครับก็คือ เป็นลักษณะเดียวกันก็คือ การ control เหมือนกันนะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติเรา ทดสอบในลักษณะอย่างเงี้ยนะครับเราจะทราบทันทีว่า มีดของเราเนี่ยมีคุณสมบัติ ที่ครอบคลุมงานทั้งหมดได้หรือไม่นะครับ เพราะว่าถ้าสมมติเป็นกรณีฟันนะครับ อย่างเป็นกรณีฟันก็คือ มันจะต้องเป็นลักษณะของการฟันตรงนะครับ เป็นลักษณะของการฟันตรงนะครับ นี่คือการนี่คือการถากนะครับ การถากก็จะประมาณนี้นะครับการถากก็จะประมาณนี้ในส่วนตรงนี้ที่มัน เกณฑ์ไม้มันรัดนักๆแล้วก็จะถาก ฝั่งนี้สวนลงมานะครับเพื่อที่จะให้เหลือแนวเส้นนี้ไว้นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ เรามาดูลักษณะของการฟันนะครับ ลักษณะของการฟัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ถ้าทดสอบในลักษณะของการฟันนะครับก็คือ ฟันให้มัน ตามเส้นลงมา สมมุติว่าผมจะฟันตามแนวเส้นนี้ นะครับเส้นเส้นรอยมีดนะครับ ทีนี้มันก็จะทดสอบได้เหมือนกันว่า มีดเราเนี่ยมีคุณสมบัติในการฟัน นะครับในการควบคุมการฟันเนี่ย ได้หรือไม่นะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นี่คือเส้นที่เราจะฟันนะครับก็คือ นี่คือลักษณะของการฟันนะครับ ฟันก็จะฟันในลักษณะอย่างนี้ลงมานะครับ ในลักษณะอย่างนี้ลงมา ส่วนตัวเส้นก็ต้องเหลือเหมือนเดิมนะครับ ส่วนของตัวเส้นก็ต้องเหลือเหมือนเดิม ทีนี้ในส่วนตรงนี้ก็จะ ต้องตรงลงมานะครับ ก็คือ จะต้องเป็นแผลที่ตรงลงมานะครับ ก็เหมือนกับคล้ายๆกับการถากนะครับ ก็คือตรงเนี้ยพอเราเก็บในส่วนของรายละเอียดปุ๊บตรงนี้ก็จะแบบตรง เราสามารถทำให้ตรงแบบตั้งฉากได้เลยนะครับ นี่คือคุณสมบัติของมีดนะครับ คุณสมบัติของมีดที่คนโบราณ ต้องการที่จะใช้นะครับ เพราะว่า มันจะต้องใช้งานในลักษณะอย่างนี้นะครับ นะครับ ก็คือแน่นอนว่า ในสมัยโบราณไม่มีเครื่องมือใช่ไหมครับ พอไม่มีเครื่องมือปุ๊บเนี่ยก็จะใช้มีดเนี่ยนะครับเป็นเครื่องมือนะครับ พอการใช้มีดเป็นเครื่องมือปุ๊บ มีดจึงต้องควบคุมงานในลักษณะอย่างนี้ได้นะครับ ถึงจะเป็นมีดที่ ถูกเลือกที่จะใช้งาน ถึงจะเป็นมีดของสภาพคมที่จะถูกใช้งานนะครับ จึงไม่น่าแปลกใจว่าคนโบราณถึงใช้มีดคมนี้มาตลอดนะครับ ทั้งทั้งที่ ในมีดสมัยใหม่เนี่ยจะหาได้ยากนะครับ หาได้ยากมากนะครับ หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ